หลอกซ้อนหลอกจากกระบวนการแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายเป็นอย่างไรวันนี้ผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทยพีบีเอสเล่าให้ฟังครับพอดีว่าผมได้เบาะแสนะฮะ มาจากบรรณาธิการ ของรายการสถานีประชาชนนะเพราะว่าเป็นแอดมินรับเรื่องร้องเรียนเนี่ย ซึ่งก็เห็นข้อมูลมาว่ามีผู้เสียหายคนหนึ่งร้องมาในระบบร้องทุกข์ของสถานีประชาชนครับเขาอ้างว่าเขาตกเป็นผู้เสียหายของกระบวนการแอปเงินกู้ผิดกฎหมายครับ และหลังจากนั้นครับเมื่อมีการเสียเงินเสียทองไปแล้วนะถูกหลอกไปแล้วทำไงฮะเขาไปค้นหาสื่อ Social Media ไปเจอเพจหนึ่งฮะ ปรากฏว่าเพจนั้นเป็นเพจปลอมครับอ้างตัวว่าเนี่ยอยากจะให้คุยกับทางทนายความแล้วมีการ add ไลน์กัน สุดท้ายคุยไปคุยมาฮะก็ตกเป็นผู้เสียหายเสียเงินฮะหลายบาทเหมือนกัน ทีนี้สิ่งหนึ่งที่อยากจะเป็นการย้ำเตือนนะฮะหากว่าเพื่อนๆกำลังตกเป็นเหยื่อของกระบวนการแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายหรือว่าเว็บไซต์เงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมาย อะไรก็แล้วแต่ก็ตามนะ ให้คุณพยายามค้นหาเพจจริงครับ นะให้สังเกตตัวเลขก็ได้ครับว่าเพจนั้นมีผู้ติดตามมากน้อยขนาดไหนน่าเชื่อถือไหมเพราะทุกวันนี้ต้องยอมรับว่าเพจปลอมที่บางทีเอาโลโก้ออกมาแอบอ้างเนี่ย นะก็มีคนติดตามเยอะด้วย ดังนั้นการตรวจสอบครับโทรไปถามฮะ ว่าใช่ไหม ใช่รายการสถานีประชาชนจริงไหม นะหรือว่าเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยก็ลองสังเกตดูฮะว่าเว็บไซต์นั้นดูที่ URL ฮะเพราะบางทีเนี่ยลิงก์ปลอมหรือว่า phishing เนี่ยก็มีเยอะเหลือเกินครับ แต่ทางที่ดีนะฮะ คุณสงสัยจริงก็โทรไปที่ตำรวจไซเบอร์ก็ได้เพื่อทำการตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งด้วยเหมือนกันเมื่อไหร่คุณตกเป็นผู้เสียหายครับอย่างแรกเลยพอคุณโอนเงินไปแล้วไปที่บัญชีบุคคลใช่ไหม ให้คุณแคปหลักฐานตรงนั้นไว้ แล้วแจ้งที่ธนาคารก่อนหลังจากที่แจ้งธนาคารครับให้แจ้งไปที่ www.thaipoliceonline.com ครับ และหากว่าใครต้องการให้เรื่องราวเป็นอุทาหรณ์แจ้งมาที่รายการสถานีประชาชนนะครับ